เอ้าเราบอกบ่ให้เห็นอะไรขาว
มาจ้ามาจ้า ไม่ได้กินโดนหรอได้เศร้ากับปูนี่ เศร้า เศร้ามือเด้อจ้าเศร้ามือเด้อ อืม อืมเผ็ด ไม่ได้กินโดนเติบเลยเนี่ย เมื่อคืนอยากกินอยู่แต่ว่า เสียดายน้ำพริก
อ๋อ
บ่บอกหลายใจห่างกินอย่างเดียว มันมีคนน้ำลายเกินน้ำลายนะมันเด้อ
ๆโอ้หนึ่ง สี่
อืมไข่ดาว กินใช่ปะ
สอง จะทายโดนนาย หมูอยากนำ
กินได้ไหม
มาอยากกินเลย อยากไว้ ส่วนไปกินตำบักหุ่งยังบ่ไป
กินยังไง
ส่วนไปกินให้ยาตี
กูตำโคกหนึ่งยายตีตำโคกหนึ่ง
ส้มโอหมดแล้วใช่ไหม
แสบดอกบักฮุงเหลือง
อ๋อน้ำส้มหุ่งแสบ
บ่บ่กูบ่มัก มันหวาน ยาย งัวจะออกลูกตัวแม่ตัวเถิก
เท้ามัด
นะ
เท้ามัด
ขายซะแม่น่ะแม่แม่สะแม่ออกแม่แม่แม่ที่สอง ขายซะแม่ที่สองเสียไปเลี้ยง สิขายเขาจะฟ้องออก เอาแม่ได้มากกับเครื่องบติด สิขาย แม่ใหญ่ แม่ได้กระเซิงบ่ติดแม่ได้กระเซิงบ่ติดขอเริ่มซีเรียสกับงัว เซิงสามเทื่อนี่เทื่อที่สามนี่ เค เอฟ หกแปด เค เอฟ สามหนึ่งสองเทื่อ เค เอ็ม หกแปดเทื่อหนึ่ง เทื่อที่สามแล้วนี่ บ่ติดแต่แม่หนึ่งติดแล้วล่ะ มีสองแม่อยู่ สิขายออกแล้วก็สิซื้อแม่ใหม่ เซิงบ่ติดปวดหัวนำมัน บอกก็บ่นำได้เท่านี้เบิ่งโทรศัพท์เด้อ
เขาทำคลิปอยู่กับพี่ไหว
กลัวพี่อายกู
อ๋อ
เป็นหยังดอกเดี๋ยวกูไปบีบเสียงเอา
ว่าพี่อายบ่ได้
ยานุ้ยเราได้หลายบ่เราซื้อหยังซื้อน้องคือเอื้อยเจ้า
ฮะ
ที่เราทำคลิปอะ
นวล
เออยานวล
แล้วปิดตรงนี้
เราบ่ได้ปิดเด้
ไอ้
เราก็เฮ็ดอยู่
ไอ้
ยานวล
บ่นั่นไอ้จอยแล้วปิดแล้ว
อืม
เราได้จักเดือนน่ะ หรือกำลังรู้
ไปนวลอ่ะ
ไอ้เกด
น่าจะสองสามเดือนอะ
ขึ้นมา
เด็กหน่อยเขามาเกิดเสมอเขาเอาแฝดอย่างเดียวเสมอ
อยากกุ้ม หลงดิ
คอยก็ปล่อยปุ๊บได้ปั๊บเพื่อกันได้ข้อยก็ปล่อยน้องฟิล์มแป๊บเดียวเอง
เกณฑ์มันไม่ได้ปล่อยดอกมันกินยาคุมอยู่แต่มันหลง
คอย ลงมือบ่
อืม
คอยปล่อยปุ๊บข้อยก็ได้ปั๊บเลย
ของข่อยปล่อยมาแต่ หลังสงกรานต์เจ้าเย็น
เออปล่อยไว้โลดเดี๋ยวมันก็ติดดอก เป็นส่วนกูไปเบิ่งสุดให้อีมูกแกทอปบ่อยู่กูทักไปถามแหละแกทอปบ่อยู่
ได้ยินแต่ บักเนตว่าให้กากๆอยู่
ไป
อีหมุก
เป็น
มันบ่อยาก ของคนบ่แม่นทรงผู้หญิงเนาะคนเป็นทรงเถิกๆแพง
ก็บ่ฮู้แล้วแม่เขาบังคับเนาะ
แม่เขาบังคับติกับปู่ย่ากับปู่เขาติอยากลูกมาเป็นแหม
ลอยกระทง
นั่งรถงาน ยาย ทำท่าบ่ได้ยินเด้อยาย ถ้าบ่ได้ยินกู
มันขายดอกมันมีราคา
เดี๋ยวไปเลี้ยงบ่หยังเด้เดี๋ยว บ่เสียไปขายเดี๋ยวเสียไปเลี้ยง
บ่กันนั่นล่ะกันมันเราก็มันอยากขาย
บ่มีราคาขายให้น้องให้นุ่งไปหยัง
อืม
ก็คนสิเอาไปเลี้ยงไง สิขายของเจ้าของออกแม่นี่
ขายก็ได้
มันสิฮู้เว้าบ่ล่ะบ่แม่นสิไปยืนหัวเราะแฮ่ๆอยู่อยู่เวทีพู้นติกูว่า
เออ เออ
ไอ้อาเบน